ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ จากโชว์รูม Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับ เป็น CRV นะครับ Gen สี่ นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ ตัว S นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ราคาพิเศษเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ ปีนะครับ ราสามารถผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ สวยเลยคันนี้ครับ ใครมองหาอยู่นะครับ ตัว Minor Change นะครับ ตัวกระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ แนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ ลูกค้า ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้า ภายในสะอาดมากครับคันนี้ ออปชั่นครบครับ ตัว Minor Change แล้วนะครับ คอนโซลน่าจะเป็นหนังนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหนังนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ สภาพนี่สวยมากเลย ใครมองหาอยู่นะครับ แนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมันนะครับ เป็น E อ่า น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า E ยี่สิบ E แปดห้า แล้วนะครับ ครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ สภาพสวยเลย เดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระท้ายกันหน่อยนะครับ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ กว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ เบาะแถวสองนะครับ สามารถพับได้นะครับ พับราบได้เลยนะครับ ลูกค้าครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในเบาะหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ลูกค้า ภายในสะอาด มีแอร์ด้วยนะครับ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นเบาะหนังนะครับ เหมือนกันครับ มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ออปชั่นครบครับ ภายในสะอาดนะครับ มาพร้อม push start แล้วนะครับ ลูกค้าครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ รีบเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ ตรงโชว์รูม Honda นะครับ ปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรหาเล็กได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ เจ็ดสามห้า สองสามหกแปด นะครับ ครับ ยังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ ครับ สวัสดีครับ